โรงเรียนถนอมศรีศึกษาเป็นโรงเรียนคาทอลิก ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2505 ตั้งอยู่เลขที่ 58 ซอยถนอมศรี ถนนสุขยาง ตำบลเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จำนวนนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา 191 คน ระดับประถมศึกษา 483 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 56 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด 730 คน ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม 44 คน โดยมีซิสเตอร์อารยา ภานุศรี ผู้รับใบอนุญาต และผู้อำนวยการโรงเรียน ซิสเตอร์ชลอรัตน์สวัสดี ผู้จัดการโรงเรียน ฝ่ายบริหารแบ่งออกเป็น 6 ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายกิจการนักเรียน ฝ่ายบุคลากร ฝ่ายอาคารสถานที่ ฝ่ายจิตตาภิบาล และฝ่ายธุรการการเงิน ปรัชญาคือ เด่นคุณธรรม เลิศล้ำวิชาพัฒนาสังคม วิสัยทัศน์ สร้างคนดีมีคุณธรรม เป็นผู้นำการศึกษา พัฒนาความคิดยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง รักความเป็นไทยใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ นำภาษาสื่อสารสู่สากล อัตลักษณ์คือ รัก รับใช้ ให้อภัย เอกลักษณ์คือ เด่นคุณธรรม เลิศล้ำภาษา จากปรัชญาวิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของโรงเรียน นำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาของสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานประจำปี มีการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา และมีการประชุมบุคลากรภายในโรงเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงาน มีการกำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษา มีการกำหนดวิธีการดำเนินการ ระยะเวลาในการดำเนินการ และมีผลคาดว่าที่จะได้รับ โรงเรียนถนอมศรีศึกษา มีการจัดกิจกรรมตามแผนพัฒนา และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มุ่งเน้นการพัฒนานักเรียนตามปรัชญา อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ และวิสัยทัศน์ของโรงเรียน กิจกรรมท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกับคุณครู อ่านหนังสือท่องอาขยาน ท่องสุคูณ ตอนเช้าในทุกๆเช้า ก่อนทำกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมหน้าเสาธงเคารพธงชาติ สวดมนต์ขอพรแม่พระสามภาษา ไทย จีน อังกฤษ ท่องปรัชญาวิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของโรงเรียน ร้องเพลงม้าถนอมศรีในทุกๆวัน กิจกรรมฝึกสมาธิประกอบเพลงก่อนขึ้นเรียน กิจกรรมฝึกระเบียบวินัยในการเดินแถว มีหัวหน้าชั้นเป็นผู้นำในการเดินแถว และมีสัญลักษณ์ธงสีให้สัญญาณในการเดินแถว กิจกรรมบ้านสีคุณธรรม เป็นกิจกรรมกลุ่มตามคุณธรรมหลักประจำสี แบ่งออกเป็นสี่สีได้แก่ สีเหลืองเน้นคุณธรรม ระเบียบวินัย ทั้งระเบียบวินัยต่อตนเอง และระเบียบวินัยต่อสังคม สีฟ้า เน้นคุณธรรมด้านรับใช้ ด้วยจิตอาสา การให้บริการ การช่วยเหลือแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ สีเขียวเน้นคุณธรรมให้อภัย ยอมรับตนเองและผู้อื่นด้วยความเข้าใจ การยกโทษให้ ฉันพี่น้อง สีชมพูเน้นคุณธรรมด้านความรัก ได้แก่ รักพระธรรม รักตนเอง รักเพื่อนมนุษย์ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รักความเป็นไทย รักวินัย รักเรียน รักงาน รักความจริง รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้แนวคิด Active Learning ซึ่งเป็นวิธีการสอนที่กระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหา และลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งช่วยให้การเรียนรู้ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นให้นักเรียนสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการจัดโปรแกรมการเรียนภาษาแบบเข้มข้น Intensive English Program หรือ IEP ซึ่งเป็นหลักสูตรพิเศษที่เน้นการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของนักเรียนอย่างรอบด้าน ทางด้านการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน โดยโรงเรียนใช้ครูจากบริษัทเมกะวิทในการจัดการเรียนการสอนในวิชาภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษ และไม่มีการใช้ภาษาไทยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มโอกาสและการฝึกฝนในการใช้ภาษาอังกฤษในบริบทที่หลากหลาย และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ คณะครูโรงเรียนมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน โดยเริ่มจากการทำแผนการเรียนรู้ คุณครูยังมีการทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อศึกษาปัญหาในการทำการเรียนการสอน วิเคราะห์สาเหตุ และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ซึ่งจะช่วยให้ระดับคุณภาพการพัฒนาและการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณครูได้จัดทำและพัฒนาสื่อที่หลากหลาย ทั้งสื่อดิจิทัล และสื่อในรูปแบบนามธรรม เพื่อพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนในรูปแบบการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน มีการวัดผลและประเมินผลของนักเรียนดำเนินการอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง โดยใช้โปรแกรม Schoolbright ซึ่งเป็นระบบการจัดการข้อมูลที่ช่วยให้ครูสามารถติดตามพัฒนาการของผู้เรียน เป็นรายบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถนำข้อมูลกลับย้อนหลัง และปรับปรุงการเรียนรู้การเรียนการสอนได้อย่างทันท่วงที คุณครูมีการจัดการเรียนรู้ระหว่างกัน ผ่านการจัดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นพื้นฐานให้ครูได้แบ่งปันประสบการณ์ ปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหา ตลอดจนการร่วมพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอน อันไปสู่การยกระดับคุณภาพทางการศึกษาโดยรวม นอกจากนี้ โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยส่งเสริมให้ครูทุกท่านได้เข้าร่วมอบรมสัมมนา หรือศึกษาต่อในหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะเทคนิคการสอนใหม่ๆ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกแห่งการศึกษา นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ผลงานต่างๆ ต่อสาธารณชน ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์ของโรงเรียน การประชุมผู้ปกครอง และบอร์ดประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนต่อไป โรงเรียนถนอมศรีศึกษาได้จัดทำและดำเนินการโครงการกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ระดับประถมวัย ฝ่ายวิชาการ โครงการพัฒนาหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน โครงการทัศนศึกษาสู่แหล่งการเรียนรู้และโลกกว้าง โครงการอนุบาลวิชาการถนอมศรี โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงงานโปรเจกต์แอคโพสกิจกรรมหนูน้อยนักวิทย์ กิจกรรมภาษาสู่สากล กิจกรรมวางแผน PLC การแข่งขันทักษะวิชาการ การเรียนรู้ผ่านเกมการศึกษาโดยใช้คอมพิวเตอร์ การจัดการเรียนรู้แบบ STEM Education ครูผลิตสื่อสร้างสรรค์
ครูดิจิทัล
และเท่าทันเทคโนโลยี ฝ่ายกิจการนักเรียน โครงการโรงเรียนส่งเสริมคุณภาพ โครงการสายสัมพันธ์บ้านชุมชนโรงเรียน กิจกรรมวันสำคัญ ฝ่ายบุคลากร โครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรระดับประถมวัย ฝ่ายอาคารสถานที่ โครงการพัฒนาอาคารสถานที่และปรับภูมิทัศน์ การแยกขยะ ฝ่ายจิตตาภิบาล โครงการบ้านสีคุณธรรม ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฝ่ายบริหาร โครงการพัฒนาประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ฝ่ายวิชาการ โครงการพัฒนาวิชาการสู่ความเป็นเลิศ ทัศนศึกษาสู่แหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้าง โครงการเฟม Foreign Language Alarm Education โครงการมหกรรมวิชาการถนอมศรี โครงการพัฒนาศักยภาพผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ภาษาไทย โครงการพัฒนาศักยภาพผลสัมฤทธิ์ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี โครงการบริหารเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โครงการพัฒนาระบบการบริหารสถานศึกษา การเรียนการสอนสคูลไบต์ กิจกรรม PLC กิจกรรมการนิเทศการสอน ฝ่ายกิจการนักเรียน โครงการวันสำคัญของชาติ ศาสนาและวัฒนธรรมประเพณี โครงการลูกเสือเนตรนารีสัมพันธ์ โครงการ To be Number One โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการสายสัมพันธ์บ้านชุมชนโรงเรียน โครงการถนอมศรีเฉลิมพระเกียรติ ฝ่ายบุคลากร โครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร ฝ่ายอาคารสถานที่ โครงการพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ ฝ่ายจิตตาภิบาล โครงการบ้านสีคุณธรรม ฝ่ายธุรการการเงิน โครงการพัฒนาระบบธุรการการเงิน ผลงานและความโดดเด่นของโรงเรียนถนอมศรีศึกษา ในปีการศึกษา 2566 ระดับประถมวัย รางวัลเหรียญทอง การสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษ ระดับประถมวัย งานศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ 71 รางวัลเหรียญทอง การปั้นดินน้ำมันระดับประถมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 รางวัลเหรียญทองการเล่านิทานประกอบสื่อ ระดับประถมวัย วันการศึกษาเอกชนครั้งที่ 8 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย จากสำนักงานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รางวัลสถานศึกษาที่มีผลทดสอบโอเน็ตสูงสุดของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา ทั้งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 รางวัลครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ส่งผลให้ผู้เรียนได้คะแนน 100 คะแนนเต็ม จากการทดสอบโอเน็ตจากสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา ผลการทดสอบโอเน็ตของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับประเทศ ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ 8 รายการ 21 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน และ 6 เหรียญทองแดง ผลการแข่งขันทักษะวิชาการการศึกษาเอกชนภาคใต้ครั้งที่ 8 จังหวัดพัทลุง ได้รับ 3 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง ผลการแข่งขันวิชาการระดับนานาชาติ นักเรียนได้รับรางวัลวิชาคณิตศาสตร์ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง วิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนได้รับรางวัล 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน และ 4 เหรียญทองแดง ผลการประเมินทีเด็ด นักเรียนได้รับรางวัลชมเชยในระดับจังหวัดยะลาจำนวน 3 คน ในวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ความสำเร็จเหล่านี้เป็นผลมาจากความร่วมมือระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครองในการสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งนำสู่ความภาคภูมิใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง